3 วัน
โอ้คนเยอะมาก เก็บบรรยากาศมาฝากด้วยนะ
โอเค
What do you want to see?
แล้วเราก็กำลังเดินทางไปเชียงใหม่กัน คือออกตั้งแต่ตี 5เพราะว่ากลัวรถติดนะคะ วันนี้เราก็พักรถนะคะ แล้วก็
เดินมาขายไม่ต้อง
หากินข้าวกัน ถึงเวลาขึ้นช่วงเขาแล้ว โอ้วินมาก จับได้เลย ถึงแล้วเชียงใหม่โอ้เขาเล่นกันแล้ว
เริ่มมาเล่นแล้ว
โอ้
จะอยากเล่นไม่ใช่เหรอก็มาสินะเปา3 วัน
เรากำลังเดินทางไปที่พักกันนะคะทุกคน มาถึงแล้วค่ะ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงที่โรงแรมสกุลชัยเพชรนะคะ เป็นที่พักที่แบบเงียบสงบดีนะทุกคน ไม่ค่อยมีคน ไม่ใช่สมุนไพรเพชร สกุลชัยเพชร
สกุลไทยเพชร
ที่จอดรถโล่งๆ คนน้อยดีนะคะเนี่ย
โอ้
มันกว้างนะ เป็นไร ห้องออกแนวแบบ ดูสมัยก่อนนะ
ไม่ใช่สมัยก่อนเรียกว่างานไทยดูจากเนี่ยจากสาร
หรอ คือไม่ค่อยชินกับแบบนี้ อันนี้เราก็มารีวิวห้องกันก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้อาจจะไม่ได้ไปไหนใช่ไหม
ใช่เราไม่ได้ไปไหน
งั้นก็ EP นี้ก็เป็นรีวิวห้องให้ดู อันนี้ห้องน้ำประมาณไหน
อ่า นี่ก็เป็นม่าน
มุมนั่งกิน ถังขยะยังเป็นสารเลย มีผ้าขนหนูให้2ผืน แล้วก็มีสบู่ อันนี้คือดื่มฟรีเหรอ
จ้ะ นี่คือตู้เสื้อผ้าจากสาร ยุคสมัยร.5
ก็จะเป็นประมาณนี้ก็มีไม้แขวนเสื้อให้
อ่า
ในส่วนของที่นอนนะคะ ก็อ๋อมีไฟหัวเตียงด้วย แล้วเตียงนุ่มไหมลองนั่งดิ แล้วก็นี่คือผ้าห่มเลยเหรอ
ใช่
อ๋อผ้าห่มจะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ใช่แบบผ้าห่มนมๆหนาๆโอเค ที่น้าพักที่เนี่ยพีจะเล่าให้ฟัง คือน้าบอกว่าที่เนี่ยสบายใจสุดเพราะอะไรรู้ป่ะ
ว่า
น้าเคยไปพักโรงแรมที่อื่นแล้วมันก็หรูดูดีใช่ป่ะ แต่ว่ามีผี
งูยี
เออแบบ
นะเคยเจอเหรอ
เหมือนแบบว่าแกล้งทำเสียงดังตลอดเวลาแล้วก็น้ำเปิดเองอะไรเงี้ยน้าก็เลยรู้สึกว่าเชียงใหม่อ่ะจริงๆอ่ะผีเยอะมากจะเลือกโรงแรมมันต้องดูหน่อย
อ่าฮะ อืม
ที่เขามาที่เนี่ยเขารู้สึกว่าสบายใจ
อืม
แต่จริงๆก็ เราคิดว่าสไตล์แบบเนี้ยน่ามีผี
แต่ว่านะบอกว่านะไม่ไอมาอยู่นี่มันไม่มี
เออเขาบอกเขาอยู่ที่นี่แล้วสบายใจไม่มี ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ทุกคนแต่เท่าที่คนฟังเดอะช็อคมาก็จะพบว่าเชียงใหม่เยอะ แม่ง่วงมากเลยตอนนี้ ส่วนพีจะออกไปข้างนอกกับพี่เปาใช่ไหมทำไมต้องทำหน้าตายิ้มยิ้มอย่างแปลกๆ
เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูว่าเชียงใหม่มีอะไรดี
เออเนยขอนอนละไม่ไหวจริงๆ ขอนอนพักนะคะ แล้วก็เก็บบรรยากาศมาฝากด้วยนะ อุ้ยเบื่อพี่อ้วนนี่หว่า
อำเภอเมืองเชียงใหม่ เพลงเพราะมากร้านนี้ ตอนนี้4 ทุ่มกว่า กับจันเปาฮะ แล้วก็น้องชงนี่ชงเทพชงอร่อยมาก เฮ้ย เราชื่ออะไรนะ เยลลี่ เยลลี่เป็นคนชงที่แบบเหล้าอร่อย แต่ชงไม่เท่า เด็กเอ็นที่บ้าน จันเปา เด็กเอ็นที่บ้านชื่ออะไร ชื่อหมูหรือเปล่า
ของคืนเชียง
เด็กเสิร์ฟปลาแป้งนะครับบอกว่าสวัสดีสงกรานต์ค่ะ แล้วก็เพลงก็เพอมาก หลังจากโดนสมรภูมิโอ้โห ติดเธอไม่ไหว อยากเห็นเธอมากเลยได้ไหม ฉันมีตัวฉันเองดูแล ทางเป็นวันเวนะวินมอไซค์ไม่มีวิ่งแล้วเวลานี้เที่ยงคืนแล้วนี่คือความลำบากของเด็กอ้วนสองคนนึง ที่เดินมามากกว่า2 กิโล ตอนนี้เราก็เดินไม่ได้ครึ่งทางแล้วนะ กว่าจะถึงที่พักนี่คือ2 กิโลเราไม่รู้ว่าเราเดินมันนานขนาดนี้ เราจะไปถึงที่พักภายในเที่ยงคืนครึ่งเพื่อไปกินข้าวต้มต่อลุยสู้ๆ
นั่นแหละครับ ส่งคลิปนี้ไปให้เมียดู
โอ้ส่งคลิป
ว่าเรา
ว่าเรา
ไม่ได้มองหญิงที่ไหนเลย
โอ้โห
เราใช้
จุกรูไม่ใช่ เราไม่เคยมองหญิงที่ไหนเลย
แม่มีแต่พี่มีแต่แน่คนเดียว
ถูกต้องเปามีแต่มิ้นคนเดียว
ตลอดกาล
สาธุสาธุสาธุ
ต่อหน้าไฟ
ต่อหน้าไฟ
ไป
นี่เลยไฟ ติดเธอไม่ไหวอย่างเงี้ย ติดฝนอยู่ด้วยกันตอนได้ไหม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว อายกูไหมเนี่ย
อายใครว่าเป็นสภาพดูสภาพด้วย
แล้วแม่งจันเปา ทางร้านแม่ง
ส่งให้ในกลุ่มแม่
จบ
ตรงนี้ยังเหรอ
ใช่ค่ะแค่นี้เองค่ะ
เป็นไร
เดี๋ยวขอพักแป๊บนึงนะคะ
1 2
ทำอะไรอ่ะ
What do you want to see?